ครับเคสนี้นะครับสำหรับ QCM PRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็จะพามาดูหลังบ้านลูกค้านะครับ หลังหนึ่งนะครับ ก็ ที่เราทำการตรวจไปนะครับ ก็สิ่งที่เจอนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว คอถังส้วมนะครับ ที่มันยุบตัวลงไปก็คือพื้นนะครับพื้นพื้นที่เขาเทลานลาน ซักล้างที่เป็นห้องครัวด้านหลังเนี่ยมันยึดรั้งฝาของตัวถังส้วมไว้นะครับ แต่ว่าตัวถังส้วมเนี่ยมันวางอยู่บนอาจจะเป็นกลุ่มของเสาเข็มสั้นนะครับ ซึ่งเสาเข็มสั้นเนี่ยโอเคมันมี มันช่วยในการชะลอตัวแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดินบริเวณนี้มันยุบตัวเร็วนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าคอมันจะตกลงไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ คอมันจะตกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองไปเทสดูพวกระดับน้ำการโฟลต่างๆก่อนนะครับว่าคอถังส้วมที่ มันตกลงไปแบบนี้เนี่ยมันมีผลกับการใช้งานหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นนะโอเคที่เม็ดสีที่เราเทสเนี่ยโอเคมันมานะครับเห็นไหมครับ ที่ห้องน้ำนะครับมันมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูการโฟลแล้วก็ระดับน้ำว่ามันมีการเออ มันสัมพันธ์ยังสัมพันธ์กับข้อท่อน้ำออกระบายน้ำทิ้งอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ายังสัมพันธ์กันอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะให้พี่ช่างเขาลองช่วยดูคอพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นดินมันจะไหลลงมาได้ครับมันเป็นโพรงแล้วก็เป็นที่อยู่ของพวก สัตว์ต่างๆได้นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองครับที่เจอก็คือเรื่องในส่วนของพื้นนะครับ อ่าทีแรกก็จะเจอรอยร้าวก่อนนะครับรอยร้าวเห็นไหม เนี่ยรอยร้าวนะครับรอยร้าวเนี่ยรอยร้าวจะเต็มหมดเลยครับเนี่ย อ่าพอรอยร้าวมีปุ๊บเราลองเคาะดูนะครับ อ่าปรากฏว่าพื้นมัน พื้นมันพื้นมันร่อนหมดเลยนะ เห็นไหมครับอ่า พื้นมันร่อนหมดเลยนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับอ่าที่เขาเตรียมพื้นผิวไว้ให้สำหรับลูกค้าปูกระเบื้องนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเรามาทำท็อปปิ้งหรือมาปูกระเบื้องทับอะไรต่างๆเนี่ยก็คือในพื้นผิวที่ มันโป่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็อนาคตก็คือความแข็งแรงมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับอ่านะครับก็เดี๋ยวให้เขาทางโครงการเขาลอกผิวหน้าตัวนี้ออกไปก่อนนะครับอ่าลอกให้หมดเลยนะครับที่เป็นท็อปปิ้งที่ร่อนแล้วก็ทำการเทใหม่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวข้องอดักกลิ่นนะครับที่เขายังไม่ใส่ให้ลูกค้านะครับ ก็อันนี้เป็นการตรวจพวกหลังบ้านเบื้องต้นนะครับ ก็เอาฝากเป็นเคสศึกษานะครับสำหรับ QCM Pro นะครับอ่านะครับไว้ลองไปดูกันดูนะครับสำหรับเผื่อไว้ไปตรวจเองอะไรอย่างนี้นะครับผม ขอบคุณครับ